ขายดีเพราะขึ้นราคา หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่เกี่ยวกับเรื่องของการตั้งราคา ซึ่งมันก็เป็นเรื่องสำคัญมากในการทำธุรกิจ แต่หลายคนมักจะมองข้ามไป ทำให้ขายเท่าไหร่ก็ไม่มีกำไรหรือว่ายิ่งขายยิ่งขาดทุนนั่นเอง หนังสือเล่มนี้นะคะจะพาไปพบกับเคล็ดลับ บทแรกเลยบทที่1 เขาจะพูดถึง สิ่งที่ต้องทำในการตั้งราคาก็คือการขึ้นราคา บทที่2 เมื่อขึ้นราคา กลุ่มลูกค้าก็จะเปลี่ยนไปด้วย บทที่3 ยิ่งเพิ่มคุณค่าก็ยิ่งเพิ่มราคา บทที่4 ก็คือทำไมพอขึ้นราคาแล้วเนี่ยยิ่งมีคนซื้อเพิ่มมากขึ้น บทที่ 5 จะพูดถึงการนำเสนอที่สำคัญสำหรับการขายแพง ส่วนบทที่ 6 ก็คือเป้าหมายของการขึ้นราคาคือเวลาว่าง ในบทนำเนี้ยเขาจะกล่าวถึงว่าการขึ้นราคามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องทางธุรกิจ เพราะว่าถ้าคุณทำธุรกิจไปแล้วเนี่ย ถ้าคุณทำธุรกิจไปแล้วแต่ไม่มีกำไรนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าคุณตั้งราคาต่ำเกินไป การขึ้นราคาทำให้บริษัทมีกำไรมากขึ้น แถมยังมีวิธีการแค่ 4 ขั้นตอนด้วย ข้อแรกก็คือขึ้นราคา ข้อ 2 คือการเปลี่ยนฐานลูกค้า ข้อ 3 ก็คือการใส่ข้อมูล และก็ข้อ 4 คือการขยายธุรกิจ ฐานลูกค้าของคุณจะเปลี่ยนไป จากลูกค้าที่ให้ความสำคัญกับราคาก็จะกลายมาเป็นลูกค้าที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพ นี่ก็คือฐานลูกค้าชั้นยอดเยี่ยมที่ทุกธุรกิจมองหากัน การขายสินค้าราคาถูกอาจจะกลายเป็นกลยุทธ์ที่ใช้ อาจจะเป็นกลยุทธ์ที่ใช้ได้สำหรับบริษัทขนาดใหญ่ แต่บริษัทขนาดกลางและก็ขนาดเล็กไม่ควรทำนะคะ หลังจากใช้กลยุทธ์การขายถูกจนสามารถผูกขาดตลาดได้แล้วเนี่ย บริษัทขนาดใหญ่ก็มักจะขึ้นราคาสินค้าเพื่อทำกำไรมากขึ้นเหมือนกัน ตัวอย่างสินค้าอย่าง Uniqlo ทำไมเขาถึงใช้กลยุทธ์การขายถูกได้ ก็เพราะว่าเขารอที่จะไปขึ้นราคาสินค้าบางตัวในอนาคตนั่นเอง เป้าหมายของบริษัทใหญ่ก็คือการบีบให้คนอื่นถอนตัวจากตลาด เป้าหมายของเขาคือการบีบให้คนอื่นถอนตัวจากตลาดด้วยกลยุทธ์การขายให้ราคาถูก จากนั้นตัวเองค่อยขึ้นราคาในภายหลังนั่นเอง ผู้บริโภคก็ไม่ได้ชอบแต่ของถูกเสมอไป ในบางกรณีถ้ามันไม่ใช่ของที่ดีจริง ก็จะไม่ซื้อเป็นอันขาด คุณอาจจะคิดว่าผู้บริโภคแบบนี้มีจำนวนจำกัดแค่กลุ่มคนที่มีรายได้สูง ซึ่งเป็นคนส่วนน้อยเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคนธรรมดาทั่วไปที่พร้อมจะซื้อของแพง ก็มีจำนวนไม่น้อยเหมือนกัน นอกจากคนที่มีรายได้สูงแล้วเนี่ย คนธรรมดาทั่วไปเองก็พร้อมที่จะจ่ายแพงขึ้น เพื่อที่จะแลกกับของที่มีคุณค่าหรือว่าประสบการณ์ล้ำค่าเช่นกัน ความคิดที่บอกว่าขายถูกมันเป็นการทำเพื่อลูกค้า มันเป็นแค่การคิดไปเองเท่านั้นนะคะ อย่าคิดไปเอง มาดูที่บทที่ 1 กันก่อนเลย สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการขึ้นราคา บทนี้บอกว่าสิ่งแรกที่ต้องทำคือการขึ้นราคา ถ้าคุณมั่นใจว่าสินค้าหรือว่าบริการของคุณดีจริงๆเนี่ย ทำไมคุณถึงต้องขายถูกล่ะ ทำไมถึงขายสินค้าและบริการที่ดีในราคาที่ต้องการไม่ได้ การขายถูกนั้นนอกจากจะทำให้กำไรของสินค้าต่อชิ้นมันลดลงแล้ว มันยังทำให้ต้นทุนด้านต่างๆเพิ่มขึ้น และก็ยังส่งผลให้กำไรโดยรวมลดลงไปอีก งานที่แท้จริงของผู้บริหารคือการสร้างอนาคตให้กับบริษัท การขายสินค้าโดยขึ้นกับราคามันเป็นการบังคับให้ผู้บริหารไม่สามารถออกจากหน้างานได้ จำเป็นที่จะต้องออกตลาดและก็เกาะติดกับเรื่องราคาตลอดเวลา ถ้ากำไรต่อชิ้นเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า แค่ขายสินค้าให้ได้ครึ่งหนึ่งของยอดขายที่เคยขายได้ ก็ได้กำไรเท่าเดิมแล้ว บริษัทส่วนใหญ่ มักจะคิดแต่ที่จะเพิ่มจำนวนลูกค้า แต่ยังไม่มีวิธีที่ตรงกันข้าม ถ้าเกิดว่าขึ้นราคาจำนวนลูกค้าจะลดลง จำนวนของที่ขายก็จะลดลง สต็อกก็จะลดลง แต่กำไรยังเท่าเดิมหรือว่าเพิ่มมากขึ้น ราคาขายยังส่งผลต่อความมั่นใจ ความภาคภูมิใจของคนทำงาน เพราะว่าถ้างานมีค่าจริง มันก็ควรมีราคาที่สมน้ำสมเนื้อเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น B2B และก็ B2C ก็ใช้กลยุทธ์ราคาแพงได้ การขึ้นราคามันไม่ใช่แค่การสักแต่จะเอากำไรเพิ่ม แต่มันเป็นการขายในราคาที่เหมาะสมที่คู่ควรกับคุณค่าต่างหาก ส่วนเป้าหมายของการขึ้นราคามันไม่ใช่การเอาเปรียบผู้บริโภค แต่มันเป็นการขายในราคาที่เหมาะสมกับสินค้าและบริการนั้น การขายถูกก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการบอกว่าสินค้าและบริการเป็นของคุณภาพต่ำ การยืนยันจะขายแพงต่างหากที่เป็นการรับประกันคุณภาพให้กับลูกค้า คนที่ไม่ซื้อเพราะว่าราคาแพง ก็อาจจะเป็นลูกค้าที่ให้ความสำคัญกับราคามากกว่าคุณภาพ ลูกค้ากลุ่มนี้ไม่มีความภักดีในแบรนด์มากพอ เขาไม่ได้มีความภักดีในแบรนด์มากพอที่จะสนับสนุนให้บริษัทของคุณได้ในระยะยาว การขึ้นราคาจากเดิมแล้วก็ปรับปริมาณหรือว่าเพิ่มบริการไม่นับว่าเป็นการขึ้นราคา อันนี้ไม่ใช่กลยุทธ์ของการขายของแพง หลักการเบื้องต้นก็คือให้ขึ้นราคาโดยยังคงคุณภาพของสินค้าหรือว่าบริการเอาไว้เหมือนเดิมทุกอย่าง สิ่งที่ปรับเปลี่ยนมีแค่วิธีการอธิบายหรือว่าวิธีการนำเสนอสินค้าและบริการเท่านั้น มาดูบทที่2กันบ้าง บทที่2ก็คือเมื่อขึ้นราคา กลุ่มลูกค้าจะเปลี่ยนไป ผู้บริโภค4ประเภท ที่จะต้องรู้จักประเภทแรกก็คือผู้บริโภคที่ซื้อเพราะถูก ประเภทที่2ก็คือผู้บริโภคที่ยอมซื้อแพง เพราะต้องการความเชื่อมั่น ส่วนประเภทที่3คือผู้บริโภคที่ไม่ได้ซื้อของแต่ซื้อประสบการณ์ และประเภทที่4คือผู้บริโภคที่ซื้อความเป็นตัวเอง ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีคนที่เป็นลักษณะของผู้บริโภคเพียงประเภทเดียว ส่วนใหญ่ก็จะผสมปนเปกันหลากหลายประเภทในหนึ่งคน จึงเป็นหน้าที่ของบริษัทแล้วแหละที่ต้องศึกษาว่าควรจะทำยังไงจึงจะกระตุ้นให้ลูกค้าเกิดการตัดสินใจซื้อได้ ผู้บริโภคหนึ่งคนเป็นได้ทั้งลูกค้าตลาดบนและลูกค้าตลาดล่าง ขายของได้เพราะความรู้สึกที่ว่าอยากลองกินอะไรแบบนี้ดูสักครั้ง ยอดนักขายก็มักจะคิดเสมอว่าเราไม่ได้กำลังดึงเงินจากกระเป๋าเงิน แต่เรากำลังดึงเงินจากสมองของเขา ถ้าเราสามารถนำเสนอให้สินค้าแพง มันดูสมเหตุสมผล สื่อสารไปที่สมองของลูกค้าได้โดยตรงว่า สินค้านี้มีคุณค่ายังไง คุ้มค่าไหม ลูกค้าก็พร้อมที่จะหยิบเงินออกมาซื้อ ลูกค้าที่ปกติซื้อของถูกก็สามารถกลายเป็นลูกค้าที่ซื้อของแพงได้ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับว่าบริษัทจะใช้วิธีไหนในการเข้าถึงลูกค้านั่นเอง บริษัททั่วไปก็จะหาของมาขาย บริษัทที่ดีก็จะหาลู่ทางจะหาเป้าหมายในการทำกำไร แต่บริษัทที่สุดยอดจะหาทางการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของการบริโภคของลูกค้าให้กลายเป็นลูกค้าที่ยอมจ่ายเงินซื้อสินค้าราคาแพงที่ได้กำไรสูง การตั้งราคาไม่จำเป็นที่ต้องมีตรรกะ ราคามันเป็นสิ่งที่ผู้ขายสามารถกำหนดได้ตามใจชอบอยู่แล้ว ราคามันก็ควรที่จะสะท้อนคุณค่าของสินค้า และมันควรจะสะท้อนคุณค่าของการบริการด้วย คุณค่ามันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถประเมินได้จากแค่สิ่งที่ตาเห็นเท่านั้น ราคามันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ตามสภาพแวดล้อมและปัจจัยต่างๆ การที่จะเอาปากการาคา100 บาทไปขายในที่ที่มีความจำเป็นต้องใช้ก็สามารถขายได้ในราคา 1,000 บาทได้เช่นกัน น้ำอัดลมในร้านสะดวกซื้อราคาย่อมถูกกว่าร้านย่อมถูกกว่าในร้านที่แบบว่าร้านอาหารเนาะร้านขายของในร้านอาหาร เคล็ดลับของกลยุทธ์การขายราคาแพงก็อยู่ที่การทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าของที่ขายเนี่ยมันมีคุณค่าทัดเทียมกับราคาที่ตั้งไว้ให้ได้ คุณจะขายของได้ง่ายขึ้น ถ้าทำให้ลูกค้ารู้สึกชนะ ทำให้เขารู้สึกได้เปรียบในการซื้อสินค้า ส่วนปัจจัยในการกำหนดราคา หนึ่งเลยก็คือต้นทุนรวม อย่างที่2ก็คือราคาเปรียบเทียบ และอย่างที่3ก็คือคุณค่าของสินค้าและบริการ ต้นทุนการผลิตมันก็เป็นเพียงหนึ่งในปัจจัยที่มีอยู่มากมายนับไม่ถ้วน ราคาที่เหมาะสมก็คือสิ่งที่คุณจะช่วยให้ธุรกิจอยู่รอดได้ ส่วนราคาที่เหมาะสมคือการคำนวณต้นทุนรวมออกมาก่อน แล้วก็ดูว่าควรที่จะขายราคาเท่าไหร่ การขายโดยกำหนดราคาโดยใช้ราคาเปรียบเทียบเป็นการขายโดยคำนึงถึงคู่แข่ง และสภาพตลาดโดยรวม ถ้าไม่อยากทำธุรกิจให้เจ๊ง ห้ามดูราคาเปรียบเทียบ แล้วกลับมาลดราคาสินค้าของตัวเอง อันนี้ห้ามเลยนะ ต้องศึกษาราคาเปรียบเทียบเพื่อช่วยในการตัดสินใจว่าจะวางผลิตภัณฑ์ของตัวเองไว้ในตำแหน่งไหนของตลาด ผลิตสินค้าที่มีระดับสูงกว่าสินค้าของบริษัทอื่นเล็กน้อย เพื่อที่จะดึงดูดลูกค้าที่ต้องการอะไรที่แตกต่างจากที่อื่น ทีนี้มาต่อด้วยบทที่3กัน บทที่3คือยิ่งเพิ่มคุณค่า ยิ่งเพิ่มราคา สินค้าบางชิ้นไม่ได้มีความแตกต่างจากสินค้าอื่นเลย แต่พอเราเพิ่มคุณค่า ซึ่งมันก็คือข้อมูลที่ว่าเนี่ย มันดียังไง มีที่มาที่ไปยังไง มีเรื่องราว มีเรื่องเล่ายังไงอะไร ซึ่งมันอาจจะกลายเป็นของที่ต้องทนุถนอม มันอาจจะกลายเป็นสิ่งของที่มีราคาแพงขึ้นมาทันที สำหรับคนที่ไม่ได้รู้คุณค่าสินค้า ก็บางทีสินค้าของเราก็อาจจะดูเป็นของที่หาได้โดยทั่วไป แต่สำหรับคนที่รู้คุณค่าแล้วเนี่ย บางทีก็ถึงขั้นที่รู้สึกว่าสิ่งนั้นมันประเมินราคาไม่ได้ ส่วนของร้านอาหารเนี่ย ร้านอาหารบางร้านก็เคยขายดีในอีกรุ่นหนึ่ง พอสืบทอดร้านมาอีกรุ่นถัดมา ก็ขาดการบอกเล่าถึงเรื่องราวให้กับลูกค้ากลุ่มใหม่ได้รับรู้ พอนานวันเข้า ลูกค้าเดิมก็เริ่มลดลง และลูกค้ากลุ่มใหม่ก็เริ่มหายไปไม่ได้มีเพิ่มขึ้นเลย นั่นก็เป็นเพราะว่าเจ้าของร้านคิดว่าร้านตัวเองดีแล้วจึงไม่ได้คิดถึงเรื่องการนำเสนอเรื่องราว เพื่อที่จะให้ลูกค้าเข้าใจ ถึงที่มาที่ไปว่ามีที่มาที่ไปยังไง ส่วนหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ร้านค้าหลายร้านใกล้เจ๊งก็เพราะว่าไม่ยอมบอกเล่าข้อมูลเพื่อสร้างคุณค่าให้กับร้านของตัวเอง หนึ่งในภารกิจของร้านอาหาร นอกจากการเสิร์ฟอาหารแล้วเนี่ย ร้านก็ยังต้องรู้จักการบอกเล่าข้อมูลที่เพิ่มคุณค่าในสายตาของลูกค้า อย่างเช่น ประวัติของร้าน วิธีการปรุงอาหาร การบอกเล่าถึงคุณภาพของวัตถุดิบ ต่อมาก็คือ เรื่องของคุณค่าสามัญกับคุณค่าเฉพาะตัว คุณค่าสามัญก็คือลักษณะหรือว่าคุณสมบัติที่เป็นที่ยอมรับกันทั่วไป ว่า มีคุณค่าหรือว่ามองว่ามันเป็นเรื่องที่ดี ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคุณค่าสามัญไม่ได้มีต้นทุนการผลิตแต่กลับช่วยให้ขายได้ในราคาที่สูงขึ้น เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเดี๋ยวเรามาดู ว่าคุณค่าสามัญ14 อย่างมีอะไรบ้าง อย่างแรกก็คืองานแฮนด์เมด อย่างที่2ก็คือของที่มีน้อย หายากไม่มีคนอื่นทำหรือว่าต้องใช้เวลานาน อย่างที่3ก็คือมีผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้สร้างสรรค์เป็นผู้ผลิตเป็นผู้คิด อย่างที่4ก็คือมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน อย่างที่5ก็คือเป็นสิ่งที่ชนชั้นสูงเขาใช้กันดาราเขาใช้กันบุคคลในประวัติศาสตร์เขาเลือกใช้กัน อย่างที่6ก็คือไม่สามารถหาซื้อได้โดยทั่วไปต้องจอง อย่างที่7ก็คือเป็นของที่ต้อง เสาะแสวงหามาด้วยความยากลำบาก อย่างที่8ก็คือมีการจดสิทธิบัตร อย่างที่9ก็คือมีความลับอยู่เบื้องหลังของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ อย่างที่10ก็คือมีหลักฐานสนับสนุนหรือว่าได้รับการยอมรับจากองค์กรการวิจัยระดับโลก อย่างที่11ก็คือทนทานใช้งานได้หลายปี อย่างที่12ก็คือผ่านการทดสอบมานับครั้งไม่ถ้วน อย่างที่13ก็คือมีการรับประกันที่ยอดเยี่ยมมาก และอย่างที่14ก็เป็นสิ่งที่ไม่สามารถมีอะไรมาทดแทนได้ คุณค่าส่วนคุณค่าเฉพาะตัวก็คือ คุณค่าที่ได้รับจากสินค้าหรือว่าบริการนั้น ซึ่งลูกค้าแต่ละคนก็อาจจะได้รับคุณค่าที่แตกต่างกันออกไปและนั่นก็แปลว่าคุณค่าเฉพาะตัวของสินค้าก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าแต่ละคนนั่นเอง ถ้าเราอยากจะหาจุดขายที่มาจากคุณค่าเฉพาะตัว เราก็ต้องรู้ให้ได้ เราก็ต้องรู้ให้แน่ชัดก่อนว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยลูกค้าซื้ออะไรกันแน่ คุณค่าเฉพาะตัว มีอิทธิพลต่อลูกค้าทุกระดับ สิ่งที่ควรทำก็คือการหาคำตอบให้ได้ว่าคุณต้องการนำเสนอสินค้าหรือว่าบริการให้ลูกค้าระดับไหน แล้วก็ใช้คุณค่าเฉพาะตัวมาช่วยเพื่อที่จะให้สามารถเลือกราคาที่สูงที่สุดสำหรับตลาดระดับนั้นได้ ถ้าคุณรู้จักนำคุณค่าเฉพาะตัวมาใช้ให้เป็นประโยชน์การขายแพงมันก็เป็นเรื่องที่ง่ายมาก ก่อนที่จะขายเนี่ยเราก็ต้องบอกเล่าข้อมูลเพื่อที่จะเพิ่มคุณค่าลงไปในตัวสินค้า แค่ทำให้ลูกค้ารู้สึกถึงคุณค่าได้คุณก็จะสามารถขายอะไรก็ ขายแพงก็ได้ยังไงก็มีคนซื้อ ส่วนเรื่องของราคาสินค้าและบริการก็จะถูกกำหนดโดยข้อมูลเรื่องของคุณค่า ซึ่งก็หมายรวมถึงคุณค่าสามัญและคุณค่าเฉพาะตัวที่เราได้แต่งเติมเสริมเพิ่มเข้าไปในสินค้าและบริการนั่นเอง ต่อให้สร้างผลงานออกมาได้ดีแค่ไหน ถ้าคุณไม่สามารถบอกให้คนอื่นรับรู้ถึงคุณค่า ก็เท่ากับว่ามันเป็นงานที่ไม่ได้มีคุณค่าอะไรเลย ต่อมาบทที่ 4 ก็คือทำไมยิ่งขึ้นราคา ยิ่งมีคนซื้อเพิ่มขึ้น คำถามที่มีคนถามมากที่สุดก็คือถ้าเกิดว่าขึ้นราคาแล้วเนี่ย จะทำยังไงกับลูกค้าเก่า วิธีที่ง่ายและก็เหมาะสมที่สุดก็คือ อย่าเพิ่งขึ้นราคากับลูกค้ากลุ่มนี้ การขึ้นราคาด้วยวิธีการปรับเปลี่ยนวิธีการบอกเล่า ก็จะนำไปสู่ สามารถนำไปใช้ได้กับลูกค้าใหม่ เพราะว่ามันเป็นวิธีที่ง่ายและก็มีประสิทธิภาพดีที่สุด วิธีการขึ้นราคากับลูกค้าเก่าก็คือการแจ้งล่วงหน้า บอกให้รู้ก่อนเลยว่าจะขึ้นราคานะ แล้วก็โดยทั่วไปมักจะใช้เวลาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 2 ปี และระหว่างนั้นก็จะคอยแจ้งเตือนว่าจะขึ้นราคาแล้วนะคะ เตรียมตัวแล้วหรือยังอะไรประมาณนี้ ถ้าในกรณีที่ลูกค้าไม่ยอมให้ขึ้นราคา คุณก็ควรที่จะพิจารณาเลิกทำธุรกิจกับลูกค้าคนนั้นไปได้เลย ธุรกิจทุกประเภทสามารถขึ้นราคาได้ถึง 20-30% ได้ทุกตลอดเวลา โดยไม่จำเป็นที่ต้องเตรียมตัวใดๆเลย ขอแค่ปรับวิธีการบอกเล่าข้อมูลเท่านั้น ส่วนคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ต้องจำไว้ว่าลูกค้าที่มาเที่ยว คือคนที่ยอมควักกระเป๋าจ่ายให้กับประสบการณ์ใหม่ๆ คนกลุ่มนี้ไม่ต้องการของธรรมดา แต่ต้องการอะไรที่พิเศษกว่าปกติ สิ่งที่ทำให้ขึ้นราคาได้ สิ่งที่ทำให้ขึ้นราคาได้หรือไม่ได้เนี่ย ไม่ใช่ลูกค้า แต่มันคือความรู้สึกของตัวผู้บริหารหรือว่าพนักงาน ถ้าหากว่าขึ้นราคารวดเดียวทีละเยอะๆไม่ได้ คุณก็ลองปรับขึ้นทีละสักประมาณ 20-30% ของราคาเดิม จากนั้นก็ค่อยๆปรับจนมันมาอยู่ที่ 2-3 เท่าของราคาเดิม ส่วนกลยุทธ์ของการขายแพงด้วยการแตกลายสินค้า ก็จะใช้วิธีการปรับสินค้าปัจจุบันให้เป็นลายสินค้าระดับล่าง แล้วก็สร้างลายสินค้าระดับกลาง และก็ระดับบนที่ขายแพงขึ้นได้ ประโยชน์ที่เห็นได้ชัดในการขึ้นราคา มันทำให้คุณเหนื่อยน้อยลงทันที ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อราคาของสินค้า และที่เกี่ยวกับบริการของคุณมากที่สุดก็คือ คุณค่าของสินค้าไม่ใช่ต้นทุนรวมหรือว่าราคาเปรียบเทียบ มีคนมากมายที่คิดว่าของแพงคือของดี ของแพงคือของดี หลายคนคิดแบบนี้ ต่อมามาดูบทที่ 5 กันบ้าง บทที่ 5 เลยก็คือเขาจะพูดถึงเทคนิคการนำเสนอสำหรับกลยุทธ์การขายแพง ถ้าจะให้พิจารณาอย่างจริงจังว่าอะไรคือคุณค่าเฉพาะตัวที่ลูกค้าได้รับจากสินค้าและบริการของคุณ การขายสินค้าราคาถูกแน่นอนว่ามันเป็นราคาที่ลูกค้าพึงพอใจ แต่นอกจากจะไม่ได้ทำกำไรแล้วเนี่ยบริษัทยังมีอนาคตอีกด้วย หรือเปล่าไม่ได้มี อนาคตนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยไม่ได้มีแน่นอน บริษัทที่ทำธุรกิจเหมือนการทำกุศลนี้มีอยู่เยอะจนน่าตกใจ ซื้อ1คนไม่ซื้อ9คนถือว่าเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่ของกลยุทธ์การขายแพง ที่ผ่านมาเนี่ยคุณปล่อยให้เงินระดับหลายล้านหลุดมือไปหรือเปล่า ธุรกิจที่ปรึกษาเป็นธุรกิจที่ไม่ได้มีต้นทุนการผลิต จึงสามารถกำหนดราคาโดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงค่าใช้จ่ายเลย และมันก็ทำให้หลายคนมักจะพลาดการกำหนดราคาขั้นต่ำที่ไม่ได้กำไรเอาไว้ คุณจะต้องถามตัวเองว่าพอใจที่ราคาเท่าไหร่ และถ้าลูกค้าขอลดราคาจะลดให้ได้แค่ไหน คุณจะต้องเสนอราคาด้วยการตั้งคำถาม สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการตั้งคำถามปิดท้าย อย่างเช่น สินค้านี้ราคาจุดๆนี้คิดว่าเป็นยังไง ราคานี้ตกลงไหม ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ จะเริ่มเมื่อไหร่ดี การประชุมครั้งแรกเดือนหน้าหรือว่าเดือนถัดไปดีไหม การตั้งคำถามปิดท้ายเนี่ย มันจะช่วยให้ลูกค้าสามารถตัดสินใจได้ง่ายมากขึ้น ถ้าลูกค้ามีปัญหากับราคาที่เสนอไปก็ให้ถามลูกค้าว่า ราคาที่พอใจอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ค่อยต่อรองกัน ในราคาที่ลูกค้าต้องการ ถ้าเกิดว่ามันต่ำกว่าที่เรารับได้ ก็คงต้องปฏิเสธว่าราคานั้นเนี่ยเราไม่ไหวนะ ก่อนที่จะต่อรองก็ขอเพิ่มราคาโดยพูดถึงสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับจากสินค้าหรือว่าบริการของคุณ ถ้าคุณเลือกกลยุทธ์ของการขายแพง คุณจะต้องเจรจาต่อรองมากขึ้น แต่ถ้าทำบ่อยๆ คุณก็จะรู้สึก และก็จะเกิดความชำนาญขึ้นเอง บางทีก็จะรู้สึกสนุกไปกับมันด้วย ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าขายของแพงไม่ได้ในวงการนี้ หรือว่าสินค้าแบบเราใครๆก็ขายกันราคานี้ ก็ให้ใช้เคล็ดลับนี้นะคะ ก็คือการเพิ่มอะไรบางอย่างที่เป็นรูปธรรมเข้าไปในสินค้าและบริการ และก็ใช้สิ่งนั้นในการปฏิวัติวงการเลย สิ่งที่สามารถเพิ่มได้ก็คือคน แบรนด์ องค์กร หรือว่าสถานที่นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมารู้จักกับธุรกิจแบบ B2B ธุรกิจแบบ B2B ก็สามารถใช้กลยุทธ์ของการขายแพงได้ด้วย4ขั้นตอนนี้ ขั้นตอนแรกก็คือเพิ่มความเชื่อมั่นของบริษัทคู่ค้า ขั้นตอนที่2ก็คือชี้ให้เห็นว่าเรื่องนี้จะช่วยให้บริษัทคู่ค้าเนี่ยขึ้นราคาได้ด้วยเช่นกัน ขั้นตอนที่3ก็คือเปลี่ยนไปมองหาคู่ค้าที่เน้นขายสินค้าให้ลูกค้าตลาดบนที่มีกำลังซื้อสูง และขั้นตอนที่4ก็คือนำเสนอแต่สินค้าและบริการระดับบนให้กับลูกค้ารายใหม่ สรุปบทสุดท้ายเลยคือบทที่6จะพูดถึงเป้าหมายของการขึ้นราคา เป้าหมายของการขึ้นราคาก็คือเราจะมีเวลาว่างเพิ่มมากขึ้น จำไว้ว่าเป้าหมายสูงสุดของคนที่ทำธุรกิจ ควรจะเป็นการสร้างธุรกิจที่ไม่ต้องแข่งขันกันเรื่องราคา ไม่ต้องแข่งขันกันเรื่องยอดขายและก็กำไรที่เพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นจากการขึ้นราคาก็ตามเนาะเพราะว่ามันจะส่งผลให้ทัศนคติของบริษัทเปลี่ยนไป เมื่อสามารถขายสินค้าและบริการได้ในราคาที่สูงกว่าที่คิด และก็ได้เห็นว่ามันตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้ยังไง ผู้บริหารและพนักงานทุกคนจะมั่นใจในตัวเองมากขึ้น จนนำไปสู่การลงมือทำอะไรใหม่ๆได้ในที่สุด ประโยชน์สูงสุดของการขึ้นราคาก็คือมันทำให้มีเวลาว่างเพิ่มมากขึ้น ก็จึงเท่ากับมีโอกาสในการวางแผนและก็เตรียมตัวเอาชนะบริษัทอื่น ใช้ความพยายามในวันนี้เพื่อที่วันนี้และก็เพื่ออนาคต ผู้บริหารควรที่จะใช้เวลาไปกับการวางแผนระบบเพื่อรายได้ในอนาคต การขยายธุรกิจมันคือการ วางแผนธุรกิจโดยคาดหวังผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นในอีก3ปี5ปีหรือว่าอีก10ปีข้างหน้า แล้วอะไรคือสิ่งที่ไม่จำเป็นในตอนนี้ล่ะ แต่มันสามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างมากให้กับธุรกิจที่คุณจะทำในอนาคต และนั่นก็คือสิ่งที่คุณควรทำ เมื่อเราคิดถึงอนาคตเราก็สามารถทำทุกอย่างได้โดยตามใจชอบมาก โดยที่ไม่ต้องสนใจลูกค้าหรือว่าบริษัทอื่นเพราะว่ายังไม่มีใครทำและก็ยังไม่มีคู่แข่ง และก็ไม่กดดันด้วย